สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มอยู่ที่พิกัดคลองเก้านะคะ เขตบึงบอนอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่ดินที่ติ๋มจะนำเสนอนะคะ เป็นที่ดินที่ห่างจากถนน สามศูนย์ห้า มาแปลงเพียง ห้า กิโลนะคะ และก็ที่สำคัญอยู่ห่างๆนะคะ ที่เรามองเห็นเป็นวัดคลองเก้านะคะ พิกัดสังเกตนะคะ จับ จี พี เอส มาที่วัดคลองเก้าแล้วก็พอถึงถนนปูนก็มาที่นี่เลยนะคะ จากถนนเลียบคลองมานี่ก็ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่นี่นะคะ เรามีถนนนะคะ เป็นถนนหินคลุกนะคะ กว้างถึง เจ็ด เมตรนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าเรามีให้เป็นไฟฟ้า สาม เฟสนะคะ ที่ดินของโครงการของเรานะคะ อยากจะบอกว่ามีทั้งเงินสดและเงินผ่อน ด้านนี้จะเป็นฝั่งเงินผ่อนนะคะ เป็นธงสีเหลืองด้านนี้ค่ะ ฝั่งเงินผ่อนนี้คะจะเหลืออยู่ที่ประมาณสองแปลงนะคะ แปลงละหนึ่งไร่สองแปลง คือขนาดอยู่ที่ หนึ่งไร่แล้วก็ขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านแปดแสนบาท ผ่อนได้ถึงห้าสิบงวดไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ดาวอยู่ที่สองแสนบาท แล้วก็ผ่อนได้ถึงห้าสิบงวด แล้วก็เดือนสุดท้ายเหลือเท่าไหร่เราก็โปะได้เลยนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแปลง เงินสดนะคะ เป็นเป็นส้มเป็นธงสีชมพูนะคะ แปลงนี้ก็ขนาดหนึ่งไร่นะคะหนึ่งไร่แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แปลงนะคะที่นี่นะคะโฉนดพร้อมโอนมากๆนะคะ ไฟฟ้าประปาเราจะมีให้ครบเลย แล้วก็ถ้าหากอยากจะได้แปลงที่ว่าติดแอนนะคะ ติดถนน สองเส้นนี้นะคะ เป็นถนนเป็นแปลงมุมนี้ก็ได้นะคะ ขายที่ตารางวาละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หรือว่าไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ ค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินผู้ขายออกให้หมด ที่นี่อยากจะบอกว่าเหมาะมากๆที่จะทำเป็นบ้านสวนเกษตร บ้านสวนใบเกษียณ หรือว่าอาจจะทำเป็น โกดัง หรือว่าอาจจะทำเป็น ที่พักสินค้านะคะ หรือว่าอาจจะทำเป็น ธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรก็ได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นพื้นที่สีชมพูค่ะ เดินทางก็สะดวก ตรงนี้เป็นพิกัดคลองเก้านะคะ ใกล้กับมอเตอร์เวย์นะคะ ใกล้กับ โรงพยาบาลนะคะ องครักษ์ใกล้กับมสว หรือว่าใกล้กับเนี่ยค่ะ ด้านข้างจะเป็นองค์องค์การเภสัชกรรมนะคะ แล้วก็สังเกตที่วัดคลองเก้านะคะ เข้ามาแปลงนะคะ ที่นี่ซื้อเก็บก็กำไรนะคะ หรือว่าเราจะซื้อทำบ้านสวนเลย แล้วก็ถนนนะคะ จะสูงจากแปลงอยู่ประมาณห้า เจ็ดห้าสิบถึงแปดสิบเซนนะคะ ถ้าหากเราอยากจะทำบ้านสวนนะคะ ก็สามารถขุดบ่อได้นะคะ ขุดบ่อแล้วก็ถมดินนะคะทำบ้านสวนได้เลย เดินทางสะดวก ไฟฟ้าก็มีประปาก็มี เดี๋ยวติ๋มจะรายงานความคืบหน้าในเรื่องของ ประปาให้นะคะ ตอนนี้เสาลงแล้วเหลือแต่เส้นนะคะไฟประปา เดี๋ยวก็จะมีการทำต่อไปนะคะ ที่ดินแปลงนี้พร้อมโอน แล้วก็ที่สำคัญไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทขายถูกนะคะ สนใจทักติ๋มมานะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ที่ดินสวยราคาถูก ราคาจากเจ้าของไม่มีบวกไม่มีเพิ่มนะคะ ทักติ๋มได้มาค่ะ สวัสดีค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.